เจดูเพื่อนเล่นดู
ขอเล่นขอเล่นดิ ขอเล่นหน่อย ไม่ต้องฆ่าตัวตายหรอก ฆ่าทำแปะอะไรล่ะ
ไปหาพ่อ เพื่อจะสายชาร์จ
โอ้รองเท้าโคตรเท่เลย มีคนใส่ทรงผมเหมือนนายด้วย
อ้าวเฮ้ยโป้
อุ้ย
เชี่ย
เอ้า โอ้เบอร์นี้เล่นเล่นได้โหดไหมเนี่ย
ดูมือชา อะไรวะซาจูโร่ แล้วฉันเดียวดักไม่ได้นะจะแตกก่อน แล้วเพื่อนแม่งก็วิ่งมาแล้วก็ ถือปืนลูกซองเจอคนที่อยู่ด้านหน้าแล้วก็ยิงสลับปืน
เฮ้ยโหดอยู่นะโหดอยู่นะ
โดนแต่ก็ไม่โดนแต่ก็เล่นไม่เก่งฟังเดี๋ยวก็ตาย
เฮ้ยโหดว่ะ
เดี๋ยวก็ตาย
ใช้ได้สิมือใช้ได้
ตาย
ถึงว่าได้เนาะนะเนาะ
ได้เหรอ
ใจเดียวได้เวลาที่ฉันนั้นจัด
เจ๊ก็ใส่รู้หรอก เจ๊ก็จะรู้ ว่าจะ
ไม่น่าใส่ทรงผมนี้มาเลยไม่เท่อะดูดิ
โดดยิง อะไรวะ
ดูผมดิ
ผมมึงเหรอ
ไม่น่าใส่มาเลย
ที่เลวอะ
<laughs>
เพื่อนหล่อป่ะ
โอ้โคตรหล่อเลยตุ๊ดเหรอ
เมื่อกี้เพื่อนกระโดดยิงเว้ย เกิดอะไรขึ้น เจดูเพื่อนเล่นเจดูเพื่อนเล่นเจดูเพื่อนเล่น
เล่นสเต็ปไอยูเคหน่อยดิ
เออ เพื่อนจะกระโดดยิง
อ่ะ
เจนเปล่าเมื่อกี้เพื่อนกระโดดยิงอ่ะ
อ่าเห็น เพิ่งดูนายเล่นอยู่ ใจเดียวได้เวลาที่ฉันนั้นจากเธอหลับดีๆแบบนี้ฉันนั้นก็คงไม่อาจเจอ วันนี้พี่ได้เงินล้านที่จะเอามาไปฝากเธอ แม่จะอยู่ที่ไหนพี่จะเอาเงินไปฝากเธอ อืม
โอ้มัน
อืม
ไอ้เหี้ย
Triple kill.
โอ้กูแตกมันอัดตัวนั่นไง
โคตรโคตรโหดอ่ะเออล้อเล่นล้อเล่น
มันอัดตัวไอ้เหี้ย
คือไก่อ่ะ อัดตัวไก่อ่ะ
มันอัดตัว
ใจยินเดียวได้เวลาที่ฉันนั้นจากเธอ นับดีๆแบบนี้ฉันนั้นก็คงไม่อาจเจอ มีพี่แต่เงินล้านที่จะเอา ไปฝากเธอแม้จะอยู่ที่ไหนจะเอาสีส้มไปฝากเธอ ตรงตรงตรงหอย หอยหอย
หอยยอ
เดี๋ยว
เจ๊ไม่ได้สเต็ปไอโอเคเว้ย
อ่ะ
เพื่อจะรอเจตายแล้วเจต้องดูเพื่อนเล่น มาแล้ว
อืม แตก
อัดตัว
ซ้ำซ้ำ โอ้
เจดูเพื่อนเล่นเจดูเพื่อนเล่น
ดูแล้ว
เอา เดี๋ยวเอาอัดหัวเลยแล้วกัน
อัดหวยดูหน่อยดิรอบเดียว เฮ้ย โปปะเนี่ย
โฟพ่อไงสัส
ถ้าโป ถ้าโปยิง
เอาตายแล้วเหรอ
หัว ถ้าโปยิงหัวรัวๆนี่โปกูแบนแม่งเลย
ไอ้เกินจัด
กูไม่ไว้ใจ
เป็นไงมึงบอกว่าขอหัวนัดเดียวกูก็จัดให้
เราไม่ต้องแก๊สไม่ต้องไล่
เอาหัวอีกหรือเปล่า
เอาดิ
จะลองตายก่อน เดี๋ยวพี่ตรงๆไปเลยมึงจะไปตายเลยไปตายเลย
หัวแตก ไอ้นี้ก็หัวแตกไปนะ มาเพื่อเล่นจริงแล้วมาไม่จะหัว
โอ้ยยังแม่งอัดตัวไอ้สัตว์ นี่อย่าออกมา
ใจเดียวได้เวลาที่ยังนั้นจากเธอ รักดีๆแบบนี้เอ้ยยกดี โอ้ ใจยินเดียวได้เวลาที่ยังนั้นจากเธอ รักดีๆแบบนี้ฉันนะคงไม่อาจเจอ คุณชอบเล่นปืนนี้เว้ยถนัดลากหัวเว้ย ก็ถนัดเลยปืนเนี้ย
เจ๊ไม่ได้วิ่งไปตรงๆ
มันยิงทีไรหัวทุกทีเลยเชื่อไหมปืนเนี้ย
อืม
โคตรชอบ
เจ๊เพื่อนขอวิ่งไปคนเดียวได้ปะ ต้องตามเลยเพื่อน
เฮ้ยเจอหัว เฮ้ย มีคนล้านอ่ะเมื่อกี้หัวนั่นน่ะมีคนล้าน
โอ้ยแม่งหลอนปวดหัวแม่งว่ะ
ไอ้นาย เล่นทีไรมีแต่คนรักกู เจริญโยม ใจเดียวได้เวลาที่ฉันนั้นจากเธอ หลับดีๆแบบนี้ฉันนั้นก็คงไม่อาจเจอคืนนี้พี่ได้เงินพี่จะเอามาไม่ฝากเธอแม่อยู่ที่ไหนจะเอาส่วนตัวมีฝากเธอ แรงแรงแรงแปงปัญญาอ่อน ตลกอะไรอ่ะ ตลกตลกตลกเพื่อนร้องเพลงเหรอ
เออ ขึ้นไปคนจริงก็ต้องแบบเนี้ยครับ
ใจเดียวได้เวลาที่จะนั้นจากเธอถ้าเป็นดีแบบนี้ฉันแล้วก็คงไม่อาจเจอ
อุ้ยเหี้ย
วันนี้พี่ได้เงิน
เจ๊ช่วยเพื่อน
เอามาไปฝากเธอ แม่จะอยู่ที่ไหนจะเอาติดตัวไป
โอ้ยสัตว์
เธอ
เพื่อนมาช่วยหน่อย
โอ้ยแล้วใครส่งวี
แตกหนึ่ง
เพื่อนส่งเหี้ยอะไรไหมไม่รู้
แตกหนึ่งแล้วแตกหนึ่ง
มัน น่าตบมาก แบดแดดแดด เอาจะดำ อย่างอ่อน ใจเย็นเดียวได้เวลาที่ฉันนั้นจากเธอหลับดีๆแบบนี้ฉันนั้นก็คงไม่อาจเจอวันนี้พี่ได้เงินล้านที่จะเอามาไปฝากเธอแม่จะอยู่ที่ไหนเอาชิ้นส่วนไปฝากเคย ดึง ตึงตึงเออ เออ ใจเย็นเดียวนะ